การดำเนินชีวิตในสังสารวัฏ ให้รอด และปลอดภัยได้นั้น เราจะต้องดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท เพราะชีวิตในสังสารวัฏนั้น เต็มไปด้วยทุกข์ภัยต่างๆมากมาย ทั้งทุกข์ที่เกิดจากสังขารร่างกาย ตั้งแต่ปลายผมจรดปลายเท้า ล้วนแต่เป็นรังแห่งโรค แต่ไม่ได้โรคภัยไข้เจ็บหลากชนิด และทุกข์ที่เกิดจากคนรอบข้าง ทุกข์ที่เกิดจากปัญหาในการดำรงชีพ และทุกข์ในสังสารวัฏ แต่ไม่ได้ทุกข์ตลอดเส้นทางของการดำเนินชีวิต อีกทั้งภัยต่างๆก็มีอยู่มากมาย ตั้งแต่ภัยคือความแก่ ความเจ็บ และความตาย ภัยที่เกิดจากธรรมชาติ มีอัคคีภัยและอุทกภัยเป็นต้น ตลอดจนภัยในอบายภูมิและภัยในสังสารวัฏ เราจะเห็นว่าทุกภัยนั้นมีอยู่รอบตัว บางทีทำผิดพลาดแม้เพียงเล็กน้อย ก็เป็นเหตุ ทำให้ไปเกิดในอบายภูมิได้ ดังนั้น เราจึงไม่ควรประมาทชะล่าใจ ควรดำเนินชีวิตให้ถูกต้องตามทำนองคลองธรรม มุ่งตรงต่อหนทางของพระนิพพานและที่สุดแห่งธรรมกัน ซึ่งก็ต้องหมั่นประพฤติปฏิบัติธรรม ให้เข้าถึงพระธรรมกาย ภายในให้ได้ เพราะพระธรรมกายเท่านั้น เป็นสรณะอันเกษมที่จะทำให้เราปลอดจากทุกข์และภัยทั้งปวงกันนะจ๊ะ มีพระพุทธภาษิต ที่ตรัสไว้ในขุททกนิกาย คาถาธรรมบทว่า บุตรธิดาทั้งหลายก็ดี มารดาบิดาก็ดี พวกพ้องบริวารก็ดี ล้วนต่างก็ไม่สามารถ เป็นที่ป้องกันและต้านทานให้ได้ เมื่อบุคคล ถูกความตายครอบงำ ความป้องกันต้านทาน ในหมู่ญาติทั้งหลาย ก็ย่อมไม่มีเช่นกัน ฉะนั้น บัณฑิต เมื่อทราบความข้อนั้นแล้ว เป็นผู้สำรวมดีแล้วในศีล พึงรีบชำระ หนทางไปสู่พระนิพพานโดยเร็วพลันทีเดียว วิบากกรรมอันเป็นผลสืบเนื่องมาจาก การกระทำในอดีต เป็นสิ่งที่ไม่มีใคร จะสามารถ หลีกหนีให้รอดพ้นไปได้ เมื่อไม่สามารถจะหลบหลีกได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าใคร จะเตรียมตัวให้พร้อม ในการเผชิญหน้า กับทุกภัยที่เกิดขึ้นได้ดีกว่ากัน ไม่ว่าจะเป็นภัย คือบาปกรรมที่ตามมาให้ผล หรือภัยคือความแก่ความเจ็บและความตาย เมื่อเกิดขึ้นแล้ว มีเพียงตัวเราเท่านั้น ที่จะสามารถเป็นที่พึ่งให้กับตนเองได้ ในเวลาที่คับขันของชีวิต มีเพียงบุญกุศล ความดี และธรรมะภายใน ที่เราได้เข้าถึงเท่านั้น ที่จะสามารถเป็นที่พึ่งที่ระลึกได้อย่างแท้จริง คนอื่น ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ ญาติพี่น้อง พวกพ้องบริวาร หรือคนสนิทใกล้ชิด ต่างก็ไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้เรา ได้ดีเท่ากับตัวเราเอง ทำได้กับเพียงคอยให้กำลังใจ คอยชี้แนะหนทางสว่าง เตือนสติให้เราระลึกนึกถึงบุญ และพระรัตนตรัยภายใน สำหรับวันนี้ หลวงพ่อก็มีตัวอย่าง ของผู้ที่ทำหน้าที่กัลยาณมิตร ให้กับผู้ป่วยในยามเจ็บไข้ มาเล่าให้ลูกๆได้รับฟังกัน ส่วนเรื่องราวจะเป็นอย่างไร เราก็มารับฟังกันเลยนะจ๊ะ เรื่องก็มีอยู่ว่า ในสมัยหนึ่ง เมื่อครั้งที่พระผู้มีพระภาคเจ้า ประทับอยู่ที่ เพสกรามิกทายวัน ในแคว้นภัคคะชนบท มีสองสามีภรรยา ผู้เป็นสาวก และสาวิกาของพระบรมศาสดา ซึ่งท่านทั้งสองน่ะเป็นพระโสดาบัน และได้อาศัยอยู่ในเมืองนั้น มีอยู่วันหนึ่ง นักกุลปิตาคฤหบดีผู้เป็นสามี เกิดล้มป่วยลงอย่างกระทันหัน และมีอาการทรุดหนักลงไปเรื่อยๆ เมื่อเห็นว่าอาการไม่ดีขึ้น จึงทำให้ท่านเกิดความกังวลใจ และห่วงใย ถึงบุตรกับภรรยาอันเป็นที่รักว่า หากตนจะต้องตายไปตอนนี้จริงๆ ครอบครัว อันเป็นที่รักนั้นจะอยู่กันอย่างไร ฝ่ายนางกุลมาตาคฤหปตานี ผู้เป็นภรรยา เมื่อเห็นสามีกังวลเช่นนั้น จึงหาวิธีการที่จะปลอบโยนสามี ให้คลายจากความกังวล ได้กล่าวเตือนสติ ท่านคฤหบดีว่า ขอท่านจะได้ห่วงใย หรือกังวลใจไปเลย เพราะ หากท่านจะต้องจากโลกนี้ไป ด้วยอาการเช่นนี้นะ ย่อมเป็นเหตุนำทุกข์มาให้แก่ท่าน อีกทั้งการละจากโลกนี้ไป ด้วยจิตที่เป็นกังวล ย่อมทำให้จิตเศร้าหมอง และพระพุทธองค์ก็ไม่ทรงสรรเสริญ ท่านคฤหบดี ดิฉันนี้เน่ะเป็นผู้ชำนาญ ในการปั่นฝ้าย และการทำขนสัตว์ ฉะนั้น เมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ดิฉันก็สามารถ ดูแลบ้านและลูกๆได้อย่างแน่นอน เมื่อนางเห็นว่า ท่านคฤหบดี เริ่มคลายจากความกังวลใจแล้ว จึงกล่าวต่อไปว่า ท่านคฤหบดี ท่านน่ะอย่ากลัวไปเลย ว่าเมื่อตัวท่านล่วงลับไปแล้ว ดิฉันจะไปมีสามีใหม่ เพราะว่าทั้งท่านและดิฉัน ก็อยู่ร่วมกันมาเป็นเวลา ยาวนาน ต่างคนต่างก็เคร่งครัดต่อระเบียบประเพณี อันดีงามมาโดยตลอด ท่านคฤหบดี ท่านอย่าได้กลัวไปเลย ว่าเมื่อล่วงลับไปแล้ว ดิฉันคงไม่ต้องการจะเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้า ไม่ต้องการเห็นพระภิกษุสงฆ์ เพราะความจริง ดิฉันมีความปรารถนา จะเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างยิ่ง และปรารถนาจะเห็นพระภิกษุสงฆ์ เป็นอย่างยิ่งเช่นเดียวกัน ท่านคฤหบดี ท่านจะได้ห่วงไปเลย ว่าเมื่อท่านล่วงลับไปแล้ว ดิฉันจะไม่รักษาศีลให้บริบูรณ์ เพราะว่าดิฉันก็เป็นสาวิกาผู้หนึ่ง ของพระผู้มีพระภาคเจ้า ที่ยังเป็นคฤหัสถ์ นุ่งขาวห่มขาว และสามารถรักษาศีล ให้บริสุทธิ์บริบูรณ์ได้ ท่านคฤหบดี ท่านน่ะ คงมีความห่วงใย ว่าดิฉันยังไม่ถึงที่พึ่ง ยังไม่สิ้นความสงสัยและความเคลือบแคลง ยังไม่ถึงความแกล้วกล้าในพระธรรมวินัยนี้ ยังไม่เชื่อมั่นในคำสอนของพระบรมศาสดา แม้ข้อนี้ท่านก็ไม่ควรคิดอย่างนี้ เพราะ บรรดาเหล่าสาวิกาของพระตถาคตเจ้า ที่ยังเป็นคฤหัสถ์ นุ่งขาวห่มขาว ดิฉันก็เป็นสาวิกาคนหนึ่ง ที่ได้ถึงที่พึ่ง ได้ถึงความเบาใจ สิ้นความสงสัยและความเคลือบแคลง ได้ถึงความแกล้วกล้าในพระธรรมวินัยนี้ ท่านคฤหบดี ขอท่านอย่าละจากโลกนี้ไปโดยมีความห่วงใยเลย เพราะการละจากโลกนี้ไป ของผู้ที่มีความห่วงใยนั้น ย่อมเป็นเหตุนำความทุกข์มาให้ อีกทั้งการละจากโลกนี้ไป ด้วยความห่วงใย พระผู้มีพระภาคเจ้า ก็ทรงติเตียนโดยแท้ เมื่อ นกุลปิตาคฤหบดี ได้รับฟังคำตักเตือนของนางนกุลมาตาคหปตานีแล้ว จิตของท่านก็ผ่องใส สว่างไสว โดยกายธรรมพระโสดาบัน และท่านก็คลายจากความกังวล และห่วงใยในบุตรและธิดา ภรรยา ทำให้ท่านเกิดความปราโมทย์ใจ มีความเบิกบานอาจหาญ ร่าเริงในธรรมิกถา ของนางนกุลมาตาเป็นอย่างมาก อาการป่วยไข้ของท่านคฤหบดี ก็เริ่มบรรเทาลงไปเรื่อยๆจนในที่สุด ท่านก็หายจากโรคภัย และเมื่อท่านคฤหบดีนั้นหายป่วยได้ไม่นาน ก็ถือไม้เท้าพยุงกาย เดินทางไปเข้าเฝ้าพระบรมศาสดา ถึงที่ประทับ มาถวายบังคม และนั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่งแล้ว ก็ได้เล่าเรื่องที่เกิดขึ้นกับตนเอง ให้พระบรมศาสดาฟัง พระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัส ชื่นชมนางนกุลมาตา กับท่านคฤหบดีว่า ดูก่อนคฤหบดี ท่านเป็นผู้มีลาภอันประเสริฐ นางนกุลมาตา ผู้มุ่งหวังประโยค ได้กล่าวถ้อยคำอนุเคราะห์และตักเตือนท่าน เพื่อกลับได้สติบริบูรณ์ นางเป็นสาวิกาพูดถึงความหยั่งลง ถึงที่พึ่ง ถึงความเบาใจ สิ้นความสงสัย และความเคลือบแคลง ถึงความแกล้วกล้าในพระธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีความเชื่อในคำสอนของพระบรมศาสดา โดยไม่ต้องอาศัยผู้อื่น เป็นผู้มีการกระทำอันบริสุทธิ์บริบูรณ์ในศีลทั้งหลาย และพระองค์ก็ทรงกล่าวอนุโมทนา ต่อความเป็นผู้ฉลาดในการดูแลคนป่วยของนาง จากเรื่องนี้เราก็จะเห็นได้ว่า วิธีการเยี่ยมไข้ หรือเฝ้าไข้คนป่วยที่ถูกต้อง และถูกหลักวิชานั้น เราต้องพูดให้ผู้ป่วยเบากายสบายใจ ปลอดจากเครื่องกังวลทั้งปวง และก็น้อมนำใจของผู้ป่วย ให้มาอยู่ในเส้นทางบุญและพระรัตนตรัยภายใน เพราะเมื่อจิตผ่องใสแล้ว ที่ป่วยหนักก็จะเบา ที่เบาก็จะหาย หรือถ้าหมดอายุขัยก็จะไปดี มีสุคติ โลกสวรรค์เป็นที่ไป เหมือนกับเรื่องที่หลวงพ่อ ได้ยกมาเป็นตัวอย่างนะจ๊ะ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่เราจะละจากโลกนี้ไป เพราะเวลานั้น ทุกขเวทนาจะบีบคั้นอย่างหนัก ทำให้เรานั้นนึกถึงบุญไม่ค่อยจะออก ดังนั้น เราจึงต้องหมั่นฝึกฝนใจ ให้หยุดให้นิ่ง ให้ใจเราอยู่ในบุญ อยู่ในพระรัตนตรัยไว้เสมอ ฝึกซ้อมเอาไว้ให้ได้เป็นประจำทุกๆวัน แล้วก็ให้ได้ตลอดเวลา เหมือนนักกีฬา ที่ยอมเหน็ดเหนื่อยฝึกซ้อมมาตลอดทั้งปี แต่ลงสนามแข่งขันเพียงแค่ครู่เดียว ก็รู้แพ้ รู้ชนะกันแล้ว ในการชิงชัยในสนามชีวิตก็เช่นเดียวกัน เราต้องหมั่นฝึกฝนใจให้หยุดนิ่ง ให้เข้าถึงพระรัตนตรัย เพื่อชีวิตเราก็จะได้ปลอดภัยทั้งในโลกนี้ และโลกหน้ากันนะจ๊ะ ในที่สุดนี้หลวงพ่อ ขออำนวยพร ให้ทุกท่าน มีแต่ความสุขความเจริญ ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานและสิ่งที่พึงปรารถนา ให้มีมหาสมบัติบังเกิดขึ้น เอาไว้ใช้สร้างบารมีอย่างไม่รู้หมดสิ้น ให้มีสุขภาพพรรณนามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีอายุขัยยืนยาว ได้สร้างบารมีกันไปนานๆ